เห็นไหมชัดๆไหม
เราเห็นแต่ตัว
นี่ ชัดๆตากล้องชัดๆเลย ไหนๆก็มาแล้วนะครับ อ่ะงูจงอางเสียชีวิตแล้วนะครับเดี๋ยวก็ให้เป็นอาจารย์สอนนิดนึงนะให้งูจงอางเป็นอาจารย์สอนนิดนึงเดี๋ยวมึงอยาให้ดูเขี้ยวนะครับมาดูตากล้องมาดูอ่าพี่ๆมาดู มาดูกันนะครับ น้อยคนน้อยครั้งจะได้เห็นนะ นี่คือเขี้ยวของงูจงอาง นะครับอันนี้เป็นงูไซส์หนุ่ม นี่คือเขี้ยวประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับเขี้ยวงูจงอางมีสองเขี้ยวนะ นี่ ตัวนี้ตายแล้วนะครับแต่ก็มีประโยชน์เอามาให้ได้รู้กัน เอฟ ซี บางยาทุกคนที่ดูคลิปนี้ได้รู้ได้เห็นเขี้ยวงูจงอางเป็นแบบนี้นะครับนี่ หนึ่งเซนติเมตรโดยประมาณถ้าเป็นจงอางไซส์ใหญ่นะครับจงอางไซส์ใหญ่ก็ประมาณ หนึ่งเซนติเมตรครึ่ง นะครับไซส์ใหญ่ตรงนี้เป็นต่อมพิษนะครับถุงพิษงูจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เนื้อตรงแก้มปลาช่อนอ่าถ้าคนเคยกินปลาช่อนจะรู้ว่าตรงนี้จะมีเนื้ออยู่ ลักษณะของถุงพิษด้านในจะเป็นเหมือนปอดคนนะครับพี่จะเป็นโพรงเหมือนปอดคนนี่อยู่ข้างในนี้เลย เนี่ย เวลาจงอางกัดนะครับมันจะบีบถุงตรงนี้ให้พิษวิ่งออกมาเข้ามาในเขี้ยวตรงนี้นะครับนี่ ก็ทุกคนได้เห็นได้รู้กันนะครับนี่คือลักษณะ ของเขี้ยวงูจงอางถุงพิษงูจงอางแบบนี้นะครับอ่ะจงอางที่ตายแล้วก็ มองมองตาจะมองมอง เพราะตายแล้ว นะ นี่ หัวแบบนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับเห็นเกล็ดแบบนี้ <laughs> นี่คืองูจงอางแน่นอน นี่ หัวแบบนี้จงอางแน่นอน อ่ามีเห็บด้วยนี่ ทุกตัวนะงูป่าอยู่ในป่าก็เจอเห็บปกติธรรมดานะครับ
อืมต่อการกัดหนึ่งครั้งนี่คือมันจะสร้างผิดประมาณกี่นาทีครับ
อ่ากัดหนึ่งครั้งงูจงอาง สามารถกัดได้ถึงสิบครั้ง นะครับ จงอางกัดแล้วจะล็อกล็อกเสร็จแล้วก็จะ ปั๊มตรงนี้นะครับบีบตรงนี้ก็จะบีบบีบ ปั๊มพิษลงไปในเหยื่อ อ่าแล้วก็ปล่อย ปล่อยเสร็จถ้าเกิดไปเจออีกก็กัดได้อีกนะครับ ก็กัดไปเรื่อยๆประมาณสิบครั้งนะครับสิบครั้งพิษในนี้ก็จะมีปริมาณที่น้อยมากจนงูไม่อยากกัดแล้ว เขาต้องใช้เวลาอีกประมาณร่วมชั่วโมง นะครับใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งในการผลิตพิษมาใส่ในถุงพิษ แล้วก็หลังจากชั่วโมงก็เริ่มกัดได้ต่อไปอีก นะครับ ฮู้ฮู้ฮู้ โอเค ก็ เลือดอีกนิด คลิปนี้ นำมาเป็นความรู้กันนะครับ
สามเม็ดเป็น
ทราบไหมว่า เออทราบไหมว่าบายบายตัวนี้ โอเคขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี ขอบคุณเจ้าของสวนขอบคุณพี่ๆทีมกู้ภัยทั้งหลายนะครับที่มาร่วมเอาใจช่วยกันวันนี้ขอบคุณมาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ